สบายดีอรุณยามเช้าพี่น้อง
มาสบายดีได้
ส
บายดีนะเนาะ มึงย่าน มึงถ่ายลงจนเขาสิเห็นค่ะ เห็นคนเลย ช่วงนี้หายมึงอีกได้
ช่วงนี้โควิดพี่น้องเอ้ย
มันคนหลายเขานำมาอีก ก็แล้วได้บัดนี้
พี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำยามเช้าพี่น้อง ไว้จังหันวัน จังหันพระเนาะ ทีนี้ก็แสงทองกำลังขึ้นพี่น้อง แสงทองกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย แต่แสงตะเวนยามเช้าเนาะ นี่ก็นั่งปิ้งตับปิ้งไตพี่น้อง
แจ่ไว้ร้อย
ปิ้งซี้นปิ้งไข่
ร้อยหลดร้อย
ส่วนทางนั้นก็อันนั้นอยู่เนาะ คั่วอยู่ คั่วซี้นคั่วปลา
เดี๋ยวร้อย พระขาวนะพระ เพิ่นเอาบ้านเนื้อบ่ คันสี่พระ คันสี่องค์ก็หาพระ
มื้อนี้วัน
ตัวชื่นว่า
กำลังวุ่นวายยามเช้าพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้เบิ่ง โอ้ โทษเลย
ไปแจกให้ก่อนเลย
มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อัปเดตยามเช้าเนาะ ปกติเขาก็บ่อยากให้ถ่ายปานใดดอกพี่น้อง ถ่ายมันโควิดเนาะ ช่วงนี้โควิดแล้วก็คนชุมนุมหลายบ่ได้พี่น้อง ก็ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อัปเดตยามเช้าเนาะ ก้อยแจ่ว ก้อยแจ่วจ้ำจุ อันนี้ก็บ่อนล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเอ้ย เพิ่งล้างไปชุดหนึ่ง ชุดใหญ่ คนกะ โอ้ย ตายแล้วพี่ หัวโมงเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตัดออกมัน
โอ้ย จะเห็ดกันยังไง โว้ย มันดกมันอะไรมันสินอนต่ออีก มันดกครึ่งนึงมันดกไร มันดกไรมันนอนเลย
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งจ้าน้ำมันนี่แล้วนี่
เด้กระแบ่งกันเจ้าได้ครึ่งหนึ่งนะ
เอา
เป็นหยัง
น้ำไผ่ น้ำไผ่กระเข่งน้ำไผ่กระเข่งบ่ใช่เลยมานี่กายเก่ง มันสิปิ้งดาวตัวนี้
แล้วเราเห็นตั้งแต่เด็ก
อันนี้หนึ่งกะล่ำพี่น้อง
เดี๋ยวมันตรวจออก
นี่ก็หนึ่งขาวบ่เคยหนึ่งมวยจักเถื่อมันมีแต่หนึ่งหัว
แล้วจะปิ้งอันนี้แหละ
อีหยังอันนี้เหรอ อุ่นและ
ยังมันร้อนน้ำล้างหรอก
ยังบ่ทันอุ่น
ใจเนี่ยมันจุดอะไรยุ่งมันนี่ตีนกายอันที่นอน
ใหญ่บ่ นี่ตัวใหญ่บ่
อันไฟนี่ยังบ่ได้ปิดอยู่ไฟ ปิ้งพี่น้องเอ้ย อีหยังอันนี้หัวใจ
มาหัวใจมากหัวใจมัน
มา
มากหัวใจ
อันนี้ก็ต้มไว้ลวกซีนพี่น้อง
กระบะกับมัน เขามันกินเนี่ยนั่นแหละยังไงกินกาแฟ
เอ้ย ญาติแน่แน่เพราะว่าวนทองเดี๋ยวก็ออกอันนั้น ง่วงนอนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
นี่พวกตุนเขากินกาแฟเอาไปติ
เป็น อยากออกแท้ๆเนาะเออ
นั่งอยู่นี่นี่นี่เห็นบ่
โอ้ยผู้บ่าวขูดนางอยู่พี่น้อง
เหยียบตีนนะ
เงินบ่
อุบาทแท้
เหยียบตีนกันแล้วบัดนี้ทางนี้ก็ได้เอ้า กำลังขูดนางพี่น้อง ผู้บ่าวอย่าข่าวกล้องนะเป็นผู้บ่าวแต่ผัวเขาพี่น้องเอ้ย ลูกสองลูกสามแหละพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวพอเมียเขาก็บ่ได้อยู่น้ำดอก
เนี่ยบ่ได้มานำ
เมียบ่ได้มาน้ำก็เลยเป็นผู้บ่าว อืม ขยันขูด ขูด
อะไรเพ่งนะให้เอาจอ ใกล้ๆ เดี๋ยวจะว่า
แล้วจะว่า
บ่เถิงซองๆ ก็กินเข้าไปก็ซื่อๆ อยู่
ป้าน่ะไปได้
เอ้า พี่น้องเอ้ย วุ่นวายแท้ๆ เด้ยามเช้านี่
ทุกคนจะหาแอ่งกัน บ่ได้เขาน่ะเปลี่ยนคิวผู้มาลมเพิ่นน่ะ แต่ละคนน่ะ
ไผ ไผ
นางไม่แตนกับนางไม่แตนกับนางเต็ม สามต่อ
จะบ่ที่เราก็กูจะแง่แล้วนะ
เฮ้ย เพิ่นว่าก็คืออดีตเพิ่นข้าวส่งจดหมาย โอ้ย กูบ่ได้รับ
ดีนะตายจะกระโดด
เฮ้ย เพิ่นอดีตจดหมายหันมาเพิ่นผู้บ่าวแล้วกูได้ยินน่ะ
เออ ก็
เพิ่นผู้นั้นผู้นี้
ธรรมดาแหละเนาะ ช่วงนึงเคยมีความสุข
เออ ก็ธรรมดาเลยเนาะ ยัดความสุขใส่ซองจดหมายเนาะ
ยอดอดีต
น้ำต้มสุก
บาทก็แต่งไม่
บ่สุกแล้วบ่เอื้อย กะหล่ำนี่นะ
แต่ฉบับน่ะก็มาสู้เขาไม่ได้เด้อ
พี่น้อง แสงอรุณแจ้งสว่างแล้วพี่น้องเอ้ย ราตรีสวัสดิ์นี่บ่แม่นแล้วบัดนี้ อรุณสวัสดิ์ บ่แม่นราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง <laughs> วุ่นวายยามเช้าพี่น้อง บ่แม่นอรุณสวัสดิ์แล้วจักหน่อยก็ได้ เตรียมเครื่องจังหันพี่น้อง ทางนั้นก็สารวุ่นวุ่นวายอยู่
หาถ่ายลงในนั้นนี่จะเขตกระเบื้อง
อันนี้ผู้ช่วยข้าวพี่น้องเอ้ย ช่วยจังหันแล้วแล้วจนมีแต่ช่วยเลี้ยงแขก ช่วยรอแขกมา อันนี้ก็กินกาแฟพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ได้ อยากก็กินได้พี่น้องเด้อ มาเด้อ กินกาแฟนำกัน อันนี้คือ นี่ นั่งแอ่นกัน นั่งลมกันพี่น้อง โอ้ลม เอ้า บ่ได้กินกาแฟบ่ลุง
แล้ว
อยากกินกาแฟเลย เอ้ย บ่อยากกาแฟ
ยาดีเข็มกู
ยาดี ยาอันดีแท้ ยากินอันซักเลย บ่อยากกาแฟพี่น้องเลย กินชา
ได้ซักสองเข็มคือสิเซายาสูบ
โอ้ย ดีละบ่ดี ลุงข้อยสิเซายาสูบกับบัดนี้
มันบ่อยากเด้ กินน้ำฮ้อนซื่อๆ ดอก เด้อจ้า บ่ กินน้ำฮ้อนซื่อ
กาแฟก็มีเด้
บ่
อันนี้ติบข้าวจังหันพี่น้องเอ้ย เอาผ้าห่มปุกไว้ ตอนนี้จัดการเรียบร้อย ฮ้านออกแล้วพี่น้อง มีแต่ใส่ได้ขึ้นไปเทิง
พอแล้วก็ยาเอาเพชร ว่าใส่เพชรมันจะบ่ได้ปิ้งเนาะเป่ง มันจะบ่ได้ปิ้ง
เออ นั่นแหละ
ไปเทนะออกกันเด้อ
วุ่นวายอยู่พี่น้อง <laughs> เออ พี่เอกก็บ่ทันได้อุ่นแน่นะ
มันเบิดมื้อ เบิดมื้ออยู่ มันหัก มันมือโป่งเด้ มือโป่งหักมือน้องไปสิมาอยู่ เออ ก็นั่นแหละ เฮาก็เบิ่งไปเดี๋ยวนี้แหละว่า
เฮาก็บ่อันตราย
อัดไปเลยเฮ้ย ขึ้นไปพี่ช้างเนาะ อันนั้นเนาะ
หมาผู้ใดก่อนนี่ นั่งพักผ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย อิหยังอันนั้นวุ่นวายแท้พี่น้อง ในถุงนะ มันกะลงทำงานนี่ก็ได้เบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย เสื้อวุ่นวายแท้ บ่อนล้างถ้วยล้างจานพี่น้อง ตะเว็นก็ขึ้นนะ ทอแสงเลย ข้าวก็
บ่
หาบ่อนนั่งงามๆ ก่อน
ใบมะกรูดนี่เพื่อนมันยังนวดนะ มีอย่างไฟอีเมื่อจะหามันเก็บมา
เก็บมาเนี่ย ใส่เนี่ย
เพื่อนไผ
เออ เอามาใส่ นี่มันได้จิ้มหรือต้มนี่ จางหรือเค็มหรือมันนัวหรือมัน
มันคือดูอ่ะ
โอ้ย เบิ่งอันนั้นคือจะบ่ได้นัวมันได้เบิ่ง เอามาจิ้มดูนัว
อีเพชรมันใส่ยังไงนะหมอต้ม
<laughs> ต้มปลา นึ่งผัก ดาดซี้น คานส้มบ่ จ้ำแจ่วพี่น้อง ใส่จังหัน แล้วก็นึ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย ต้มหลายอย่างอยู่
ใส่รสดีนะนะ
ใส่จังหัน
นี่รสดีทั้งหลาย
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโตลาไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ใหม่เนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เนาะ ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวผู้เสียแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆหม่องทุกๆบ่อนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สบายดี